บทสาธยายเรื่อง ทุกขธรรมสูตร เมื่อเห็นเนื้อแท้แห่งความทุกข์ จงละตัณหาทุกระดับ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกายขันธวารวรรค ราธสังยุต อุปนิสินวรรค ในย่อหน้าที่ 410 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอา ทุกขธรรมสูตร เป็นพระสูตรที่ 6 ในอุปนิสินวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าทุกขธรรม หรือทุกขธรรมะ หมายถึง สิ่งที่มีความเป็นทุกข์เป็นธรรมดา เป็นคุณสมบัติประจำตัว พระสูตรนี้คือการขัดเกลาปัญญาของนักปฏิบัติ ให้ก้าวขึ้นสู่ระดับที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม คือการเปลี่ยนมุมมองจากการเห็นทุกข์เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น ไปสู่การเห็นทะลุถึงเนื้อแท้ของสรรพสิ่ง ว่ามันมีความบีบคั้นเป็นคุณสมบัติที่ฝังแน่นอยู่ภายใน หัวใจของพระสูตรนี้ คือการสอนให้ใช้ปัญญาที่เห็นธรรมชาติแห่งความบีบคั้น เป็นเครื่องมือที่เฉียบคมที่สุดในการตัดและละซึ่งตัณหาทั้งสามระดับ คือความพอใจ ความกำหนัด และความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจให้ขาดสะบั้นลงไป ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระราธะต่อไปว่า ดูก่อนราธะ สิ่งใดแลเป็นทุกขธรรม เพียงเท่านี้ข้อปฏิบัติอันเป็นผลที่ตามมา ย่อมปรากฏชัดในใจของท่านพระราธะว่า เธอพึงละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย เธอพึงละความกำหนัดในสิ่งนั้นเสีย เธอพึงละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสิ่งนั้นเสีย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. จากสภาวะสู่คุณสมบัติ การเห็นทุกขัง คือการเห็นสภาวะ เปรียบเหมือนการเห็นเรือกำลังถูกคลื่นซัดโคลงเคลง แต่การเห็นทุกขธรรม คือการเห็นคุณสมบัติประจำตัว เปรียบเหมือนการเห็นว่า เรือลำนี้มีรูรั่ว มันจึงมีการโคลงเคลงและจมลงเป็นคุณสมบัติประจำตัว ปัญญาที่เห็นอย่างหลัง จะทำให้เราสละเรือลำนั้นทิ้ง โดยไม่ลังเล แทนที่จะมัวแต่วิทน้ำออกอย่างมีความหวังลมๆแล้งๆ เมื่อเห็นว่าขันธ์ห้านี้ มีความบีบคั้นเป็นเนื้อแท้ จิตก็จะสละความยึดมั่นโดยสิ้นเชิง 2. ปัญญาที่เห็นทุกข์แม้ในท่ามกลางความสุข นี่คือความแยบคายของการพิจารณาทุกขธรรม ปุถุชนมักจะเห็นทุกข์เฉพาะในทุกขเวทนา แต่พอเจอสุขเวทนา เราก็เพลิดเพลินและมองไม่เห็นทุกข์ แต่ปัญญาที่เห็นทุกขธรรมจะสามารถมองทะลุความสุขนั้นไปได้ และเห็นว่า สุขเวทนานี้แหลเป็นทุกขธรรม เพราะมันมีความไม่เที่ยงเป็นคุณสมบัติ จึงบีบคั้นให้เรากลัวว่ามันจะหายไป เพราะมันมีความต้องอาศัยเหตุปัจจัยเป็นคุณสมบัติ จึงบีบคั้นให้เราต้องดิ้นรนแสวงหา เมื่อเห็นคุณสมบัติที่บีบคั้นซ่อนอยู่แม้ในความสุข เมื่อนั้น ความพอใจและความกำหนัดในความสุขก็จะคลายตัวลง 3. การละที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่การบังคับ การละในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่การกดข่มบังคับจิตใจ แต่เป็นการปล่อยวางที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อปัญญาเห็นความจริง การเห็นขันธ์ห้าเป็นทุกขธรรม ก็เหมือนกับการเห็นว่า อาหารจานโปรดที่ดูน่าอร่อย แท้จริงแล้วเจือปนด้วยยาพิษ เมื่อเราเห็นยาพิษนั้นอย่างชัดเจน ฉันทะคือความอยากลิ้มลอง ราคะคือความติดใจในรสชาติ ย่อมมลายหายไปเอง จิตมันคลายความพอใจ เพราะเข้าใจในโทษภัยของมันแล้ว ขอให้เราทั้งหลายจงฝึกฝนการพิจารณาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป จงมองให้ทะลุความรู้สึกสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่จงมองให้เห็นทุกขธรรม คือเห็นว่ากายและใจนี้มันมีความบีบคั้นเป็นคุณสมบัติประจำตัว แม้ในขณะที่ดูเหมือนจะปกติสุขดี เมื่อเห็นความจริงข้อนี้ได้อย่างแจ่มแจ้ง เมื่อนั้นการละตัณหาในทุกระดับ ก็จะเกิดขึ้นได้ในทุกสภาวะ นำเราไปสู่ความสงบจากกิเลสโดยแท้จริง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร